สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย คือแท้น้อย ตาตึงเอ้ย พ่อบ้านเพิ่นจับปูพี่น้อง เดี๋ยวพาให้เบิ่งจ้า ปลาพี่น้อง นี่ปู ปู ปู นี่ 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 นี่ปู ปู ปู อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ปลาพี่น้อง ปูหลายคักเลย ปลา นู่นนู่นนู่น พ่อบ้านเพิ่นเก็บปู หนองน้ำอยู่นาพี่น้อง
นี่แม่
บรรยากาศก็ดีดี บรรยากาศดีมากมาก เบิ่งแม่พี่น้อง หนองนาอยู่หน้าโคกจ้า ข้าวก็เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง
แม่เอาถ่าย
เดี๋ยวพาแป๊บนึงพ่อ อันนี้หญ้า เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากัน มีเวลาเดี๋ยวค่อยมาจัดการตรงนี้
ไต่ไปเบิดแล้วนี่
เป็นหญ้าหมดเลย เป็นรกหน่อย แต่เป็นหนองน้ำอันนี้นะ หนองน้ำมีแต่ปู ปู เอ้า ทำไมเอาไปไกลจังเลย แม่ไม่ย่ำลงไปดิ นี่จ้ะ พามาดูหนองน้ำอยู่นาเนี่ย ดูดิ บรรยากาศดีดี เอามาพี่พ่อพี่ เพิ่นเก็บปูพี่น้อง เพิ่นสะออนปู ปูมันหลาย ปูหลายคักคักอยู่หน้าโคกนี่
นี่ก็แม่
วางลง เอาพุ่งดี พาด พี่น้อง พี่น้อง ปู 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 พี่น้อง ปู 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 พาด พี่น้อง พี่น้อง ปู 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 พี่น้อง ปู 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 ปาด พี่น้อง ปู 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 โอ้ย สะออนปู ปู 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 ปาด ปู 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 นี่ อยู่ในน้ำ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ปูอยู่ในนาเรานี่แหละ ปาด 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 คือมาหลายแท้
ใส่เบ็ดเอ้ยวะ
นู่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่กะปู ปูหลายคักยังวะพี่น้องเอ้ย มาดูปูพี่น้อง เนี่ย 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 ดูไงพี่น้อง เขาคือตัวอะไรจ๊ะเอ จ๊ะเอ จ๊ะเอ จ๊ะเอ
เราขายคาร์บอนเครดิตได้นะ
ปูอยากออกกล้อง จ๊ะเอ จ๊ะเอ ไป ว่าไป ดูดิพี่น้อง พ่อไปล้างเท้าให้เรียบร้อย นี่ไงพี่น้องอีกตัวหนึ่ง อุ้ย อุ้ย ดู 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 ปูเยอะมากเลยพี่น้องอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม โอเคค่ะ
ต้นไม้ที่จะ